คุณมีเสน่ห์ที่ตรงไหน เสน่ห์อะไรในตัวคุณที่คุณยังไม่รู้ สวัสดีทุกคนนะคะ เดี๋ยวนี้อาจารย์แม่จะมา random นะคะ เป็นคลิปน่ารักน่ารักแล้วกันนะคะ มาดูกันซิว่า ไพ่นะคะ อยากจะบอกว่าคุณมีเสน่ห์ที่ตรงไหน เสน่ห์ของคุณนะคะ อยู่ตรงไหนกันนะคะ ที่คุณยังไม่รู้ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ เป็นการ random นะคะทุกคน มาลุ้นไปพร้อมกันนะคะว่าคุณมีเสน่ห์ที่ตรงไหน และเสน่ห์อะไรที่คุณยังไม่รู้ มาดูกันนะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวจิ้มลิงก์ได้ที่หน้าโปรไฟล์นะคะ LINE แอดกันเข้ามาเลยนะคะ honey.456 มาดูกันเลยค่ะ เสน่ห์ของคุณ โอ้โห คุณนะคะ เป็นคนที่จริงๆแล้วเนี่ย มีจิตใจที่ดีมากๆ ชอบทำบุญสุนทาน จิตใจดีมีเมตตา เป็นหัวใจของคนที่มีธรรมนะคะ เป็นคนที่ชอบความยุติธรรม แล้วก็ทำอะไรให้ใครแล้วก็มักจะทำให้ด้วยใจจริง ไม่หวังผลตอบแทน นี่คือเสน่ห์ในตัวของคุณนะคะ บางครั้งคุณก็ไม่รู้นะ จะบอกให้ <laughs> แล้วคุณนะคะ เป็นคนที่แบบ โอ้โห ไพ่มันแบบ พลังงานดีมากอะ ต้องกดกระดิ่งกันรัวๆกันเลยนะคะ คือคุณน่ะเป็นคนที่ ชอบห่วงใย เทคแคร์ ดูแลเอาใจใส่ทุกคนที่คุณรักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแฟน เป็นคนในครอบครัว แม้กระทั่งสัตว์เลี้ยง คุณเป็นคนที่แบบมีจิตใจที่แบบ โอบอ้อมอารี เป็นคนที่อบอุ่นนะคะ ใส่ใจรายละเอียดทุกอย่างเลยอะ โอ้โห ใครได้คุณเป็นแฟนนะคะ โคตรจะโชคดีเลย รู้ป่ะ อ่ะ เสน่ห์ของคุณอยู่ที่ตรงไหน โอ้โห โอ้ย ตายแล้วลูกๆ วันนี้พลังงานไพ่แบบ มันเป็นพลังงานบวก พลังงานปังมาก คือคนรักของคุณน่ะ เขามองว่า คุณน่ะ เวลานะคะ ไปออกเดท เวลาอยู่ด้วยกัน2ต่อ2 หรือเวลาไปเที่ยวกันเนี่ย มันเป็นอะไรที่แบบ เห็นไหม ดูสิ ดูสิ คุณให้ความสนิทสนม ให้ความ ใกล้ชิด สนิทชิดเชื้อจนแบบว่า ไม่มีฟอร์ม เป็นกันเอง น่ารัก อบอุ่น นะคะ นี่คือเสน่ห์ของลูกๆที่เขาหลงไหลมากๆเลยนะ บางครั้งเขาก็เขินทำเป็นเก๊กนะ จะบอกให้คนของลูกๆอ่ะ เวลาลูกๆแบบอ้อน เวลาแบบประจบ หรือเวลาแบบเอาอกเอาใจ หรือเวลาแบบ มีโมเมนต์ของความเป็นเด็ก ความน่ารัก ความ ใส่ซื่อนะคะ ความแบบ โอ๊ย นะคะ นี่คือสิ่งที่ลูกๆไม่รู้ ลูกๆทำออกไปโดยที่ไม่รู้ตัวนะคะ แล้วก็ โอ้โห เพราะคุณเป็นคนแบบนี้ไง คุณถึงพิชิตใจเขาได้ คุณไม่ต้องแข่งขันอะไรกับใครเลยอะคุณก็ชนะใจเขาอย่างขาดลอยแล้ว น้อมรับคำทำนายกันเลยนะคะทุกคน โอ้โห พลังงานไพ่ปังมากค่ะ